สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง สวัสดีแฟนเพจอาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube อาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะครับเมื่อนี้ อาจจะพาบอดมาหอดปาน AB แล้วจ้าพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้า สดชื่นมากนะครับ ตอนนี้อาจจะอยู่สวนหน้าบ้านครับพี่น้อง สวนหน้าบ้านซอ เก็บต้นไม้แล้วก็ สวนหญ้าเล็กๆมุมหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้บอสก็เข้าบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับซอก็สั่งโจ๊กมาให้บอสทานพี่น้อง อบอุ่นมากแล้วก็น่ารักมากนะครับขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ และที่สำคัญอย่างยิ่งเลยสำหรับคนที่ คิดในแง่ลบนะครับ ได้เบิ่งคลิปเมื่อวานนี้แล้วก็น่าสิมี นะเขาเรียกว่าน่าสิมีสติสตังค์มีวิธีการคิดใหม่นะพี่น้องเนาะ นะครับ เช้าๆกับพลังบวกเป็นกำลังใจให้กับคนทำงาน เป็นกำลังใจให้กับคนสู้สู้งานนะครับ หรือว่าบางท่านวันนี้วันเสาร์เนาะอาจสิบ่ได้ไปเฮ็ดงานกับพักผ่อนอยู่บ้านนะครับ พี่น้อง ไปเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนนะครับ บรรยากาศหน้าบ้านดีมากเลยจ้า หน้าบ้านท่ากิน หน้าสดอาจสิผู้หายในจักหน่อยอดสมอุตสาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ไปเอาเข้าไปเบิ่งในบ้าน บอสกำลังทานโจ๊กค่ะพี่น้อง สอนสั่งโจ๊กใหม่บอสทานตอนเช้านะคะ สุดฟินค่ะ บอสกับซอสทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
เรียบร้อยค่ะทีนี้ก็เก็บครัวไง
ตอนนี้หนุ่มอาร์ตกับหนุ่มแบงก์ก็
เก็บโต๊ะกับข้าวค่ะ
เก็บโต๊ะกับข้าวนะคะพี่น้อง เห็นบอเห็นบอเห็นบอ
นี่ตัว
เพิ่นกะหักกันป่านนี้ตัว ซุ่มคิดอคติกะคิด บดี เศร้าเด้อบัดนี้
เมื่อย เมื่อยน้ำข้น
เศร้าคิดเด้อมือเจ้าสิเส้นเลือดในสมองแตกตายเด้คิดหลาย
โอ้ยไปหานอน คิดหลานที่ปวดหัว นัดกันปานนี้จะเอาทำไรอีก
พี่แบงค์ได้นอนยัง
ยัง
มาถึงกี่โมง
มาถึงก่อนหน้าเจ้าประมาณ10 นาทีนี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวเสร็จกันสินอนสักคืน หาซื้อเครื่องมาผัดมันก็ดีให้
บอสอยากกินอันนั้น
อะไรอ่ะ
กุ้งผัดสตอ
โอ้จะต้องไปซื้อใส่
โลตัส
แมคโครค่ะ
แมคโครโลตัส
กินกุ้งผัดบรอกโคลีไปก่อนแล้วกัน ผัดบรอกโคลีห้าเรื่องแม่ครัวทำอะไรกินก็กิน
สุดยอดเลยค่ะ พี่แบงค์คือแบบว่า เก่งทั้งเอกสารเก่งทั้งเรื่องครัวเรื่องงานบ้าน
เดี๋ยวก่อนนะคะ
แม่นมทำไม่ได้เลยงานบ้านนี่ทำไม่เป็น
ต้องทำเราเป็นผู้หญิงต้องทำสิ
เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ บอสกับซอก็ขึ้นห้องพักผ่อนแล้วพี่น้อง
กินข้าวแล้ว
กินข้าวเสร็จบอสกับซอก็ขึ้นห้องพักผ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจอาธนากรหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็ช่อง YouTube อาธนากรหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะคะ นมแบงค์ล่ะมีเพจยัง
ไม่มีค่ะ
ไปแล้วนะจ๊ะพี่น้องสองแม่นม นมอาร์ตนมแบงค์ลาไปก่อนนะคะ ฝันดีค่ะ